สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ เยี่ยมที่ 22วันที่ 22 มิถุนายนเนาะคุณผู้ชม ใกล้เข้ามาแล้วนะคะเหลืออีก 8 วันนะคะ8 วัน 9 วันเนาะ เจอกันนะช่วงบ่ายๆอากาศร้อนนะคุณผู้ชมก็มาเจอกันเนาะแม่เบญก็จะทำคลิปไว้ตั้งแต่หัววันนะเพราะว่ากลางคืนบางทีเราก็ ปวดแขนบ้างง่วงบ้างนะคุณผู้ชมก็ตามประสาคนเฒ่าคนแก่เนาะ คลิปนี้เรามาเจอกันกับคลิปหลักสิบบนชน2สูตรชุดที่2สำหรับ สูตรนี้นะแม่เบญก็ได้เอาลงเมื่อ งวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วนี่คือตัวนี้นะคุณผู้ชม สูตรแรกมันได้6 7 8นะคะ สูตรที่2ได้8กับ0นะคุณผู้ชม สูตรที่2หลุดนะคะแต่ว่างวดนี้มันมีตัวชนอยู่นะคะแม่เบญก็ สำหรับสูตรที่แล้วนะสูตรที่แล้วมันชนกันที่เลข2เนาะ ทีนี้เรามาดูกันว่าสูตร2สูตรนี้ ที่ลงให้เมื่องวดที่แล้วก็ลงสูตรนี้ด้วยนะคะ2สูตรแล้วก็อีกสูตรชุดที่ลงเมื่อตอนดึกเมื่อเช้าตอนดึกเนาะลงตอนดึกแล้วนะคุณผู้ชม อันนั้นก็อีกชุดหนึ่งนะคะอันนั้นตัวนั้นชนกันที่เลข2แต่ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะชนกันที่เลขอะไรเนาะเพราะว่า ก่อนจะชมคลิปก็มาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นหลักการคิดทางคณิตศาสตร์เพื่อหาค่าความน่าจะเป็นใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆๆรวยๆแอดแม่เบนนะคะก็ มาเจอกันเลยเนาะสำหรับ สูตรนะก็มีอยู่ว่านะคุณผู้ชมใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง หลักสิบล่างหนึ่งครั้งหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งนะคะก็7บวก8บวก3บวก9บวก4ได้31นะคะ31บวกด้วย2คงที่ต่ออีกนะก็ได้เท่ากับ33นะคุณผู้ชม33นะคะ33ใช้3ตัวเดียว3บวก1ได้4 4บวก1ได้5ได้3 4 5ผลรางวัลงวดต่อมาออก8 7 5 9 3 8 9 8นะคะก็ หลักสิบบนนะก็เข้าที่เลข3นะก็ถูกนะคุณผู้ชมก็ถูกนะคะ อ้าวปากกาสีแดง ถูกนะคะ ต่อมานะคะ8บวก7บวก8บวก9บวก8นะบวกกันแล้วนะได้40 40บวกด้วย2คงที่ได้เท่ากับ42นะคะอันนี้แม่เบนจะไม่บวกย้อนหลังอีกนะคุณผู้ชมเพราะว่าบวกเครื่องคิดเลขถ้าให้แม่เบนมาบวกสดๆอีกมันก็จะสับสนอีกนะคุณผู้ชมอันนี้แม่เบนใช้เครื่องคิดเลขบวกหลายรอบแล้วเนาะ บวกแล้วนะคะก็ได้40 40บวกด้วย2คงที่ได้เท่ากับ42 42บวกใช้2ตัวเดียว2บวก1ได้3 3บวก1ได้4ได้2 3 4ผลรางวัลงวดต่อมาออก503 446เลขล่างออก77นะคะ2ตัวนี้ก็มา4ตัวนี้ขออภัย4ตัวนี้ก็มาเข้าที่หลักสิบบนนะก็ถูกนะคะ เข้าที่เลข4นะคะ ถูกนะ ต่อมานะคะ0 5บวก0บวก6บวก7บวก7 5บวก0บวก6บวก7บวก7นะคะ ได้เท่ากับ25นะคะ25บวกด้วย2คงที่นะได้เท่ากับ27 27ใช้7ตัวเดียว7บวก1ได้8 8บวก1ได้9ได้7 8 9นะคะ ผลรางวัลงวดต่อมาออก0 5 1 0 9 5นะคะ9นี้ก็มาเข้าที่หลัก10นะคุณผู้ชม นะก็ เข้าที่เลข9นะก็ถูกนะคะ ออก95นะคะ095เนาะต่อไปนะคะ0บวก5บวก5บวก2บวก2นะคะ0บวก5บวก5บวก2บวก2เท่ากับ14นะ14บวก2เท่ากับ16นะคะ16ใช้6ตัวเดียวนะ6บวก1ได้7 7บวก1ได้8ได้6 7 8ผลรางวัลงวดต่อมาออก8 3 1 5 6 7เลขล่างออก2 4นะคะ6ตัวนี้ก็มาเข้าที่หลัก10แถมด้วยหลักหน่วยด้วยนะคุณผู้ชม ถูกนะคะถูกสูตรนี้ถูกนะคะ ต่อมานะคะ8 3 8บวก3บวก7บวก2บวก9นะคะ8บวก3บวก7บวก2บวก9มิ้นไปดูซิมันหาอะไรมิ้น เท่ากับ24นะคะ24บวกด้วย2คงที่ได้เท่ากับ26นะคะ26นะใช้6บวก1ได้7 7บวก1ได้8นะคะ6 7 8นะคุณผู้ชม6 7 8ผลรางวัลงวด ต่อมาออก8 3 1 5 6 7นะคะ5 6 7 6นี้ก็มาเข้าที่หลัก10แล้วก็7นี้ก็มาเข้าที่ หลักหน่วยนะก็มาตัวเดิมนะคุณผู้ชมมาตัวเดิมนะคะ มาตัวเดิมอีกแล้ว6 7 8นะนี่ก็6 7 8นะ คะก็ ถูกนะถูกต่อไปนะคะ ต่อไปเนาะ 5บวก1บวก7บวก6บวก4นะคะ5บวก1บวก7บวก6บวก4ได้เท่ากับ23นะ23บวกด้วย2คงที่ ได้เท่ากับ25นะคะ25ใช้5ตัวเดียวนะ5บวก1ได้6 6บวก1ได้7ได้5 6 7นะคุณผู้ชม5 6 7นะคะสำหรับ งวดนี้ได้5 6 7นะจะ มีตัวเหมือนกันก็คือเลข6กับเลข7นะคะ ตัวนี้ได้เลข5 6 7นะคะ ทีนี้เรามาดูสูตรที่2กันนะคุณผู้ชม เรามาดูสูตรที่2กันนะคะสูตรที่2สูตรที่2นะคะ5บวก5บวก8บวก1บวก1นะคะก็คือหลักแสนบวกหลักร้อยบวกหลักสิบล่างบวกหลักร้อยครั้งที่1บวกหลักหน่วยครั้งที่1นะคะ สูตรมีแค่นี้นะคุณผู้ชม5บวก5บวก9บวก1บวก6ได้25นะคะ25ใช้5ตัวเดียวนะ5บวก2ได้เท่ากับ7ผลรางวัลงวดต่อมาออก4 9 1 7 7 4 10ล่างก็มาเข้าที่ ตัวนี้นะคุณผู้ชมก็ถูกนะคะ ถูกนะเพราะว่าออก774นะต่อไปนะคะ4บวก7บวก6บวก1บวก2นะคะ4บวก7บวก6บวก1บวก2ได้20นะคะ20ใช้2อ้าว โอ้ไม่เป็นบวกผิดแล้วคุณผู้ชม2ได้0นะตรงนี้ขออภัยตาลายนะ0นะคะ0บวก2นะเท่ากับ2นะคุณผู้ชม0บวก2เท่ากับ2นะคะ ผลรางวัลงวดต่อมาออก5 8 9 2 2 7 2นี้ก็มาเข้าที่หลัก10บนนะคะก็ถูกนะคะ ถูกนะถูก ต่อไปนะบวก2บวก5บวก2บวก0บวก2บวก9นะคะ5บวก2บวก0บวก2บวก9ได้18นะ18ใช้8ตัวเดียวนะคะ8บวก2ได้เท่ากับ10ใช้0ตัวเดียวได้8กับ0นะคะ ผลรางวัลงวดต่อมาออก7 8 1 4 0 3 0นี้ก็มาเข้าที่หลัก10บนนะก็ถูกนะคุณผู้ชม ถูกนะคะ0นะคะถูก ต่อไปนะคะ7บวก4บวก9บวก9บวก2นะคะ7บวก4บวก9บวก9บวก2ได้เท่ากับ31นะ31ใช้1ตัวเดียว1บวก2เท่ากับ3ได้1กับ3นะคะ ผลรางวัลงวดต่อมาออก8 7 5 9 3 8 3นี้ก็มาเข้าที่หลัก10บนนะก็ถูกนะคุณผู้ชม ไม่เป็นบวกหลายรอบแล้วนะก็จะไม่บวกอีกเพราะว่าคลิปมันยาวนะคะต่อไป8บวก9บวก9บวก2บวก4นะคะ8บวก9บวก9บวก2บวก4ได้เท่ากับ32นะคะ32ใช้2ตัวเดียว2บวก2เท่ากับ4นะคะได้2กับ4นะคะ ผลรางวัลงวดต่อมาออก5 0 3 4 4 6 4นี้ก็มาเข้าที่หลัก10บนนะก็ถูกนะคะคุณผู้ชม ถูกนะ ต่อไปนะคะ5บวก4บวก7บวก2บวก6นะเท่ากับ29ใช้9ตัวเดียวนะ9บวก2เท่ากับ1นะคะ9บวก2เท่ากับ1นะคะ ผลรางวัลงวดต่อมาออก0 5 1 0 9 5 9นี้ก็มาเข้าที่หลักสิบบนนะคะก็ถูกนะคะคุณผู้ชม ถูกนะคะ ต่อมานะคะ0 5 1 0บวก0บวก2บวก4บวก3บวก0บวก0บวก2บวก4บวก0นะคะ ได้เท่ากับ6นะคะ6บวก2เท่ากับ8นะคะ ผลรางวัลงวดต่อมาออก8 3 1 5 6 7นะคะ6นี้ก็มาเข้าที่หลักสิบบนก็ถูกนะคะคุณผู้ชม ถูกนะคะ ต่อมานะคะ8บวก5บวก2บวก4บวก9นะคะ8บวก5บวก2บวก4บวก9ได้เท่ากับ28นะคะ28ใช้8ตัวเดียวนะ8บวก2เท่ากับ10ใช้0ตัวเดียวนะคะได้8กับ0นะคะ ผลรางวัลงวดที่แล้วนะออก5 1 6 9 6 7 8 0ก็ไม่มานะงวดนี้ ผิดนะคุณผู้ชมหลุดนะคะหลุดแล้วจะมาไหมคุณผู้ชมจะมาไหมนะคะก็5บวก9บวก6บวก8บวก6นะคะ5บวก9ได้14บวก6ได้20บวก8ได้28บวก6ได้34นะคะ34ใช้4ตัวเดียว4บวก2เท่ากับ6ได้4กับ6นะคุณผู้ชม บวกใหม่อีกทีนะ5บวก9ได้14 14บวก6ได้20 20บวก8ได้28 28บวก6ได้34 34ใช้4ตัวเดียว4บวก2เท่ากับ6ได้4กับ6ทีนี้เรามาดูกันนะคะคุณผู้ชมว่า ไม่เป็นว่า สูตรแรกมันได้5 6 7สูตรที่2ได้4กับ6ทีนี้มันชนกันเลข6คุณผู้ชมเลข6มันจะมาอีกไหมนะคุณผู้ชม มันจะมาอีกไหมหรือว่ามันจะไปหลักร้อยนะเพราะว่าหลักร้อยบางสูตรมันมีเลข6นะคะเลข ในหลักร้อยนะบางสูตรมันก็มีเลข4นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันอีกรอบหนึ่งแล้วก็เอาไป ดูว่าหลายๆสูตรนะคุณผู้ชมแต่ว่าไม่เป็นจะไม่ลงเลขหลักสิบอีกแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยว ต่อไปก็จะเป็นคลิปหลักหน่วยแล้วกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยมาเอาเลข วิ่งบนตัวเดียวไปตัดนะคะว่าความน่าจะเป็นมันน่าจะมาตัวไหนมากกว่านะคุณผู้ชมระหว่าง2นะคะชนกันที่เลข2แล้วก็ชนกันที่เลข6ตัวไหนจะมานะคุณผู้ชมนะคะ หรือว่ามันจะไม่มาทั้ง2หรือว่าจะไม่มาทั้ง6มันอาจจะมาเลข4หรือว่าอาจจะมาเลข7นะคุณผู้ชมอันนี้ก็ หรือไม่อาจจะมาเลข5นะคะแต่ว่าเลข5นี้ไม่เด่นนะ แต่ระหว่างเลข6เลข7เลข4นี่เด่นนะคุณผู้ชมเพราะว่าเลขวิ่งมันมี6มี7มี4มี2ด้วยนะแต่เลข5นี้ เลขวิ่งยังไม่เจอนะเลขวิ่ง5ยังไม่เจอนะแต่เลขวิ่ง6นี่เจอนะ7ก็เจอนะ7ก็เจอด้วยนะเจอเลขวิ่งบนด้วยนะคุณผู้ชมแล้วก็4ด้วย แต่4นี้ไม่เป็นฟันธงว่าน่าจะเป็นหลักร้อยมากกว่านะส่วนเลข6ตัวนี้นะคุณผู้ชม ไม่เป็นว่ามันน่าจะไปล่างมากกว่านะคะก็ เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันนะเดี๋ยวเรางวด ขออภัยคลิปหน้าเรามาเจอกันกับคลิป หลักหน่วยบนนะคุณผู้ชมแม่เบญจะ วิเคราะห์ สูตรที่แล้วที่ลงไปชนกัน4สูตรเนาะ ชนกัน4สูตรนะคุณผู้ชมนะว่างวดนี้มันจะชนกันที่เลขอะไรนะคะก็ใช้สูตรเดิมนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคะก็ก่อนจะจบคลิปก็ฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะคลิปนี้เป็นหลักการคิดทางคณิตศาสตร์เพื่อหาค่าความน่าจะเป็นใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆๆรวยรวยแล้วก็ ชนกันที่เลข6นะ ชนกันที่เลข6นะคุณผู้ชมชนกันที่เลข6นะคะแต่ว่าการที่ชนกันไม่ได้หมายความว่ามันจะมานะคุณผู้ชมมันอาจจะหลุด ไปเลยก็ได้หรืออาจจะมาหรืออาจจะไม่มาเลยก็ได้นะคะหรืออาจจะมาเลข7หรือไม่จะมาเลข อะไรก็ได้นะคุณผู้ชมทีนี้ก็เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆๆรวยๆรวยๆสวัสดีค่ะ